สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Littlebeaw Story เปิดประเดิมคลิปแรกเราจะพาทุกคนไปเที่ยวบ้านนอกที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง ไปปีนเก็บหมากต้นสูงลิ่ว เดินต่อเข้าสวนเพื่อไปตามล่าหามังคุดสดๆจากต้น พร้อมคุณแม่พาทัวร์ไร่สวนผสมเล็กๆ ไปเก็บผักทำกับข้าว บอกเลยว่าสมาชิกมากันเกือบหมดหมู่บ้าน จะสนุกสนานและวุ่นวายขนาดไหนไปดูกัน เมื่อกี้โทรหาเด็กๆที่บ้านนานะไปที่นานะบอกว่าเขาออกไปขายมังคุดกัน เดี๋ยวเราลองไปดูว่าจะอยู่กันหรือเปล่าที่ ลงขายมังคุดนะ ไปดูกัน วิวดีมากโอ้ ใจฟู วิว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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เจอแล้ว แวะช้อปปิ้งกันอยู่ร้าน แวะช้อปปิ้งกันอยู่ร้านขายของชำเดี๋ยววนกลับไป ทุกคนเห็นเด็กนั่นไหม เห็นเด็กตัวจิ๋วนั่นไหม นั่นน่ะ นั่นน่ะ เหยื่อของเรา เฮ้ยมันซื้ออะไรอ่ะ เป็นใครมังคุดเราอ่ะ
ฮะ
ใครมังคุดเราอ่ะ
ไม่ แม่แม่แม่ก็อยู่
ไปไหมไปไหมไปยิว
ไม่รู้
ไปเดี๋ยวไปห้าเมตีใครมังคุดรับเด็กมาให้แล้ว
เอา แม่
ได้มาแล้วไปบ้านไปยิวให้เมย์ให้ไปไหมถ้าเมย์เลย
แม่ น้องไปวันไปอยู่นะ
โอเคเจอกันบ้านไปยิว คุณแม่ บ้านคุณแม่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำตรงนี้ ทำหน้าบ้านได้ไหม แม่แม่ใครมาหนู อะไรนะ แม่มีมาใครไหม อ่าเก็บมาขายนะคะ ไปไปแลกกันนะ มีแต่แบบสุกแล้ว เขามาซื้อแบบยังไม่สุกนะทุกคน ปีนขึ้นไปแล้ว ว้าว สูงมาก สูงมาก ว้าวลงมาแล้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 วว้าว มาแล้ว อ่า นี่ได้แล้ว มากนะครับทุกคน ได้นิดหน่อยวันนี้
อันนั้นเรา
ไปจางไปจางกันไปได้กิโลมาเร็ว
มันในก็ต้องจ้างกันในวัน
เออเออ ไป ได้กิโล
เออใต้ใต้คลิปเลยใต้จบ
เออได้ไป
หลังนี่อะไรอะ
อืม
เทคนากูแมวโอ้ยตอนนั้นโอ้ยกูเพิ่งกวนครู
ซื้อไปเออ
เดี๋ยว
ได้กิโล
ไม่เอ้ย
เรื่อง
บอกบอกบอกคุณผู้ชมกันว่าได้กิโล
แม่
ดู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 
นี่เนี่ยกลางอาบัตไว้ กลางอาบัตอย่างไร
รวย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 เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไป เก็บมังคุด อันนี้สวนมังคุดจะปลูกไว้ในสวนปาล์มนะจะปลูกเซม
ในส่วนยาง
ไม่ใช่ส่วนปาล์ม
เอ้ยไม่ใช่สวนปาล์มสวนยาง
นี่นี่มันส่วน
กี่ปีแล้วแม่มังคุดนี่
น้องพูดในส่วนยา
ทิปเรือปีล่ะ ที่ว่าปีได้ล่ะ
เฮ้ย นี่
มันนาว
มังคุดเขียว
โอ้นี่ตรงนี้ด้วย
โอ้ยยังไม่เห็นสักอันหนึ่งเลย ไม่สักดอกหนึ่งเลย ว้าย
แรกแรกแรก
ไม่ไหว
แม่มาโชว์แล้วว่าต้องเก็บให้เป็นฝูง นี่นี่มีอะไรมาหน่อยสิ โอ้ย อ้าวฟูมาแล้วเอาวิ่งไปข้างเมย์นู่นไปข้างเมย์ไป โอ้ยนู่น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 แดดได้เลย นี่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  ได้ได้ทำไม เออ เต้แด นั่น มาแล้ว โอเค เอาไป เออโชว์ เออติ้ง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 ปิ้งปองปิ้งปอง มังคุดสดสดจากสวนลูกจิ๋วๆนะ ลูกเล็ก ซึ่ง
ดู
เจ๊ กินเจ้ากันกินเจ้ากัน ร้อยมา กินได้ร้อยแต่กินเหมือนร้อยหมากัน ไม่ได้กูด
แม่ประกัน
กินโชว์กันเหมือนจำปูน
ไม่เอา
เป็นปุ๋ยธรรมชาติ
ไปใต้ผักบุ้งไป ได้นู้ก็
จะมีมีมีไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้ท่าเยอะมากเลยทุกคน
กะบอกว่าวันอาทิตย์มามา
แม่จะพาไปดู สวนข้าวโพด
ก็สวย
ของนาง พาไปดูข้าวโพดปลอดสารพิษ ข้าวโพดเนี่ยจ้ะทุกคน
ปักขอด้านปิด
เนี่ยไม่ใช่ข้าวโพด
ปลอดสารพิษมี
นี่ลูกเครือลูกเครือ
อันนี้ลูกเครือ
ซึ่งอันนี้โค้งโค้งโค้ง
โค้งไปต้ากลางว่าหรือโค้ง
ไม่รู้
โค้งคืออะไร
ผักบุงอย่าเยียผักบุงกินไม่ร้อยดาว
มีผักบุง อ้าว อ๋อเดี๋ยวกินไม่ร้อย
เอาไว้กิน
นี่มะเขือเป็นลูกแล้ว
นี่
มีนี่กันมีมีมีอะไรก็นำ เปล่า
ข้าว
อะไรก็อย่าง
ไม่รู้
ฝักทอง
ต้องเนี่ย
ฝักทองหัวขี้ปลา
ที่ปลาขอโทษ
อ่านี่เป็นลูกแล้ว
ปลาไม่มียานะ
ขี้ปลายังเป็นเบบีอยู่เลย
ที่ปลาเด็ก
นี่นี่ดอกนี้ด้วยนี่
เนี่ยเนี่ยนี่
นี่
นี่นี่ดอกนี้ไม่มีไม่มีไม่ได้ยาดอกมัน
เอาชมพูเดินไปนำป้าไปชม
ไหน
ป้าไปชม
ไม่ได้ยาดอกมันจะมีแมงมามาใจ
นี่ นี่
นี่เอาจีชมชมชม
นี่นะคะนี่
นูเอ็นหรือยัง
ลงลงมาเลยดีนะ
นี่ นี่นะคะนี่ก็นี่ด้วยนะคะภาษากลาง
มีพี่ไม่เอามีปีไม่มีไม่ได้ปลอดสารพิษเนี่ยจะอยู่แบบเนี้ยนะ
น่าเอ็นดูนะ นี่ กัมเบลเลอร์ เดี๋ยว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 ใส่ใส่จากัน
ที่จากเนาะ
โอ้น่ารักเต็มจาพอดีโอเค บาย โอเคใส่น้ำรอไว้แล้ววะ โอเคเอาล้าง ล้างปลือ ล้างมันปลือ ลองเพลงโชว์ยิตอ่ะ เขายิตเพลงอะไรกันบ้างนี่เออ
ถึงมันจะแพงเราก็แทงให้ได้เพื่อกิน
เอาไปใต้ตรงนี้ ตูมมาเออแล้วก็ทุบ ทุบให้มันแตกปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมเปลือกมันก็จะรุด มันก็จะแกะง่าย ไปเลย เห็นไหมยัง
อืม
เอ้ยลูกนิ้ว เออ ว่าย
ต้องกองกัน ไอ้ที่เขามาเขาเลย
ก็เนยเอามากิน
จ้า
อ๋อ
ลงไปแล้วมาซุ่มมาซุ่มเลยจ้าซุ่มเลยจ้า
เอาไปกินกันหน่อยนะ
เฮ้ยโรงแรม
มันทุกคนนะเออเดือดคน
โอเคเดี๋ยวรอเดือดแป๊บนึงนะคะทุกคน
ก็ทำกันได้ไหมเพื่อน
เออ <laughs> พี่โจพี่โจกันแล้วแต่แต่ว่าก็คือออกตัวไปก่อนมาเป็นสูตรคุณแม่
อ๋อ
แล้วก็ปัดจนจุกกับแม่
ขาไม่มี ขาไม่มีที่จับ
พริกแกงที่เราตำเอง ประกอบไปด้วย พริกไทย กระเทียมแล้วก็ ตะไคร้ แล้วก็เกลือนิดหน่อย น้ำมัน โอเคพอปิดก่อนพร้อมเสิร์ฟ อืม น่ากินมากเหมือนซอสทรัฟเฟิลเลย ปรุงแบบชิลๆ
กว่าเกลือ
ได้ก็ก็
มังคุด
แล้วก็น้ำมันหอย เล็กน้อย อันนี้สูตรคุณเมย์แล้วนะก็คือการเอาเครื่องปรุงทุกอย่างใส่แล้วก็คลุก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 ในหม้อก่อน
ไม่ไม่ ไม่ไม่มีไม่มีไอ้นู่
ไม่มีอะไร
ไม่มีดิบดี
ไปเลยนะ
ไปเลย เอา เอาเร็ว
กวนพุงแล้ว
ความลงไปเลย เอา
ต้มเกลือเจ๊ลงไปนะ
เทลงไปนะนะ ว้าว ว้าว
เมนูเด็ด
ไฟลุกไฟลุก
ทำเตาก็ต้องกล้าวิ่งเนี่ย
ไปแล้วสิเรา
นี่
ร้อยร้อย
เอาป้าซึ่งกินเลยป้าซึ่งกินเลย
อ่าได้ตาลมาไอ้ยาสุดยอด หอมที่สุด
นี่นี่นี่ยูทูบเบอร์ตัวจริง
อร่อยอยากกินข้าวแล้ว
เอาไปตั้งข้าวไป ผัดผักบุ้ง and แกงส้มคือ the best คนนี้นะ โอเค กินข้าวเสร็จแล้ว เรากำลังจะไปไหนกันชมพู่
ไปเดินเล่น
บรรยากาศตอนเย็นดีมากเลยที่บ้านนอกนี่ดูท้องฟ้า แล้วก็ตอนนี้อาทิตย์กำลังตกดินนะคะทุกคนนี่ สวยมากอากาศดีมาก